สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องที่ ดู นะครับช่อง YouTube ของลูกชาวนานักล่าฝันทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมมาอัปเดตนะครับการเรียกบรรจุข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นการเรียกบรรจุครั้งที่4นะครับอันดับแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สมาชิกเพจสมาชิกช่องแล้วก็ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันอยู่ทุกคนนะครับหลายๆคนก็ทักมาหาผมว่าอาจารย์ได้บรรจุแล้วเรียบร้อยขอบคุณมากนู่นนี่นั่นนะก็พูดคุยกันก็ยินดีกับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ รอขึ้นบัญชีอยู่รอเรียกอยู่ก็ขอให้เรียกเร็วๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังทุกอันนะแต่ว่าผมจะลงลิงก์ลงเอกสารไว้ใต้คลิปนะครับไปดูเพิ่มกันได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะมาอัปเดตดูว่า ตำแหน่งไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็เรียกเยอะในรอบนี้นะครับก็จะได้มีการให้ไปรายงานตัวในวันที่ 29 นะครับ 29 มิถุนายนนี้ ซึ่งจะการรายงานตัวเนี่ยคือไปเลือกนะครับไปเลือกที่บรรจุไปเลือกที่ลงทำงานแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 1 เดือนก็จะได้ไปเริ่มทำงานนะครับเราไปดูที่ภาคกลางครับภาคกลางเขต1เนี่ยธุรการเนี่ยก็ถือว่าเยอะเหมือนเดิมนะประมาณ 30 กว่าอัตรา นะครับกลางเขต1เขต2เขต3เนี่ยปกติเยอะอยู่แล้วครับถ้าใครที่ ไม่ได้ทำงานแบบติดบ้านไม่ได้มีภาระที่บ้านต้องดูแลเนี่ย นะครับผมแนะนำให้มาสอบภาคกลางเขต1เขต2เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันมีอัตราว่างเยอะแล้วมันก็มีการเรียกเยอะด้วยนะครับถ้าเทียบกับเขตอื่นภาคอื่นเนี่ยภาคกลางเขต1เขต2เนี่ยถือว่าเรียกเยอะที่สุด นะครับธุรการเนาะ30 กว่าอัตรานะครับสายการเงินบัญชีนะครับ คลังนะครับเนี่ย เยอะนะครับ 10 20 ตำแหน่งเลยแล้วก็นักทรัพยากรบุคคลนะครับตำแหน่งนี้ใน The Best อยู่แล้วนะครับรอบนี้นักทรัพย์นักวิเคราะห์นิติกรเนี่ย ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ The Best อยู่แล้วนะครับเรียกเยอะทุกเขตทุกภาคเลยนะครับแต่อาจจะเบาๆไปนิดนึงนะโซนอีสานนะครับภาคตะวันออกเขต1เขต2เขต3เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นภาคกลางเขต1เขต2เนี่ยนักทรัพย์นักวิเคราะห์เนี่ยโอ้โหแต่ละรอบนี่เยอะมากนะครับ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตำแหน่งอื่นก็มีป่าปลายครับแล้วก็จะเป็นนักทรัพย์ภาคกลางเขต2ครับอันนี้ก็ เยอะนะครับ19ตำแหน่งวะเนี่ย นะครับเยอะเหมือนกันนะ ภาคกลางเขต3นะครับภาคกลางเขต3มีตำแหน่งไหนเยอะบ้าง ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็จะมีนักวิชาการศึกษานี่10คน นะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตำแหน่งนักทรัพย์นี่ก็8คน9คน นะครับตำแหน่งเขตอื่นล่ะไปดูภาคอีสานครับตะวันออกเฉียงเหนือเขต1ครับโอ้นี่เยอะมากเลยนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ 10 กว่าตำแหน่ง นะครับนักวิชาการศึกษา15ตำแหน่งนะครับเยอะนะ ถ้าเป็นภาคกลางถ้าเป็นภาคอีสานเขต1ถือว่าเยอะนะครับ ตำแหน่งอื่นก็ประปรายครับครูผู้ช่วย อย่างที่บอกครับการเรียกบรรจุของท้องถิ่นเนี่ยมันเรียกตามความต้องการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพูดง่ายๆว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยขอใช้บัญชีมาเท่าไหร่ก็เรียกไปตามนั้นนะครับมันจะไปบังคับให้เขาเรียกไม่ได้นะอันนี้เป็นหลักการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นเลย นะครับ ไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขต3ครับอีสานเขต3ครับ นี่เยอะนะเนี่ยตรวจสอบภายในเนี่ยอันนี้ยังเยอะเลย นะครับ135ถึง176เนี่ยโอ้โห เยอะนะครับเกือบ40ตำแหน่งอะตรวจสอบภายในโอ้โหกินเต็มเลยรอบนี้ นะครับคิดว่าน่าจะหมดบัญชีแล้วแหละเร็วๆเนี่ยนะครับทุกๆเขตทุกๆภาคเลย ต่อมาครับนิติกรนะนี่ก็เยอะนะครับ เร็วๆนี้แหละรอบหน้าถัดๆไปนี่แหละอาจจะ มีการเรียก ข้ามเขตหรือว่าเรียกลดระดับนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ภาคเหนือเขต1ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็จะมี ธุรการนี่ก็11นะครับ ธุรการภาคใต้โหภาคใต้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ20กว่าคนเลย นะครับการเงินบัญชีนี่ก็เยอะนะ10กว่าคน นะครับนักทรัพย์นักวิเคราะห์นี่ก็เยอะเหมือนกัน นะครับ 8-9 คนเลย เยอะนะครับนิติกรนี่ก็เยอะนะครับอันนี้ก็เกือบ20คนเลยเนี่ยนิติกรเนี่ย ชื่นมื่นนะครับดีใจแทนคนที่ได้บรรจุนะครับ แล้วก็สายการเงินบัญชีก็เยอะเหมือนกันนะครับดูเพิ่มแล้วกันนะครับคำถามคือ ทำไมเขาเรียกว่าข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นบางคนอาจจะรู้แล้วก็ไม่ว่ากันแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้เรียกข้าราชการที่ทำงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยนะครับมันมี หลายประเภทนะครับมีทั้งประเภททั่วไปและก็ประเภทแบบพิเศษนะครับมีทั้งอบจอบตเทศบาลเมืองพัทยากรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะแต่ว่าเวลาการสอบบรรจุเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะมีระเบียบบริหารข้าราชการของกรุงเทพมหานครแยกออกไปอีกซึ่งจะไม่ได้มาสอบรวมกันกับท้องถิ่นประเภทอื่น การสอบท้องถิ่นที่บรรจุเนี่ยจะไปบรรจุในอบจ.นะครับเทศบาลอบต.แล้วก็เมืองพัทยานะครับ4อย่างด้วยกันซึ่งถ้าไปบรรจุในอบจ.เนี่ยเขาเรียกว่าข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ ถ้าไปบรรจุในเทศบาลเขาเรียกว่าพนักงานเทศบาล ถ้าไปบรรจุในเมืองพัทยาเขาเรียกว่า พนักงานเมืองพัทยา นะครับและถ้าไปบรรจุในอบตเขาเรียกว่าพนักงานส่วนตำบล นะครับจะเป็นประมาณนี้เขาเลยเรียกรวมๆกันว่าข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นรวมๆแล้วก็เรียกว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นนั่นแหละนะครับเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเอง นะครับผมโอเคอันนี้เอามาอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวรายละเอียดเอกสารทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วงนี้ก็กำลังจะสอบข้าราชการ38 ควงเล็บ2เนาะของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับคนที่ตั้งใจสอบอยู่ก็สู้ๆครับอ่านหนังสือแล้วก็พยายามสอบให้ได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับผมไปแล้วสวัสดีครับ